นี่ครับจะพึ่งนะฮะนี่ครับ JKN18 คู่แรกเปิดหัวครับ โอเค ดูกล้องหน่อยแนะนำตัวกันหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรน้ำหนึ่งสองเสือ
มาชกได้รับเนินล่าสุดว่าเดือน ที่แล้วไหมเป็นไงวันนั้นมาแทน แม่แต่โชว์ฟอร์มเข้าตาเหลือเกินนะวันนี้เจอคู่ต่อสู้เราเห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นมวยสไตล์ยังไงแบบไหน
ดุดันครับต่อยหมัด
ดุดันนะของเรานี่ประเภท ครบเครื่องนะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่สองเสือเสียวปอ
อ๋อเป็นไงกี่วันได้
สองอันนี้2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์น้ำหนักเท่าไหร่วันนี้
115
โอเคไหมน้ำหนักนี้
โอเคครับ
คือไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีต้องคุมไหม
คุม 4-5 โลครับ
เสียโลก็พอสมควรนะเอาเราสูงเท่าไหร่
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
56 57ครับ 15
ผลงาน3ไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ชนะ3ชนะหมดเลยครับ
ชนะหมดเลยร้อยเท่าไหร่บ้าง115หรือร้อยเท่าไหร่
116แล้วก็มา109แล้วก็มา115
ชนะหมดเลยนะวันนี้วางแผนไงเจอไอ้ทหารเนี่ยก็แรงดีแน่ เราก็ไม่หวั่น
วางเกมมาดีครับ
วางเกมมาดีนะเอาเราเป็นคนจากจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราวันนี้ร่างกายดีกว่ารอบที่แล้วไหมดีกว่าเนื้อตัวดีกว่ารอบที่แล้วนะรอบที่แล้วมาแทนใช่ไหม
ครับ ครับ
วันนี้ไม่แทนละอ่ะฝากคนที่บ้านเชียร์กันหน่อยช่องเปิดหัว
คนจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
วันนี้ลูกพี่มานะ
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคนี่ครับเนื้อตัวครับคู่แรกครับ ปึ๊กโอเคขอบคุณมากน้องชายครับน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรทวีศักดิ์ ส.เมษายิมครับ
วันนี้เจอกับ
เจอกับไอ้
เพชรน้ำหนึ่งเคยชกไหม
ครับ ไม่ครับ
เห็นฟอร์มไหมเขาเป็นมวยสไตล์ยังไง
มวยฝีมือครับ
ของเราสไตล์ไหน
ก็ฝีมือเหมือนกัน
ฝีมือเหมือนกันนะเรารอบนี้เรามาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ที่กองเรือยุทธการครับ
แล้วก็มาทำร่างกายที่ค่ายอะไรสอบุญมินินี่เหรอ
เกียรตินาวีครับ ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
56ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
ผลงานล่าสุดชกไว้เดือนไหน
เดือนที่แล้วครับ
เป็นไง
ชนะครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ได้15เหมือนกัน
เขาเวทที่ชอบคือ115นะว่าช้ามาเกินไปแค่จุดหนึ่งเองนี่
ครับ
ตอนนี้ร่างกายผ่านเรียบร้อยนะ115นี่ชอบไหมน้ำหนักนี่ใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไปนิดนึง
จริงๆเราต้องน่าจะ113 12
น่าจะเรื่อยๆน่าจะได้ครับ
ได้อยู่นะร่างกายสบายๆคู่ต่อสู้มีอะไรมากกลัวมังเพชรน้ำหนึ่งเนี่ย
ก็มีแต่ฝีมือไม่มีอะไร
ฝีมือวันนี้คือเราถ้าเราร่างกายเราเดินบทเลย
ครับ
นะ ร่างกายเพราะไม่มีใครสูงใครเตี้ยเนี่ยน่าจะไล่ๆกันนะแต่เราฝึกค่ายทหารในร่างกายน่าจะแข็งกว่า
ครับ
เอาลูกหลานจากจังหวัดไหน
จังหวัดแม่เปิด <laughs> จังหวัดนครสวรรค์ครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยวันนี้ชุกคู่แรกด้วย JKN18
ฝากเชียร์เพชรทวีศักดิ์ไว้นะครับคู่ที่1ครับช่อง JKN18 ครับ
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับผมนี่ครับ